สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW เด็กผีครับ วันนี้เรามาคุยหลังเกมนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมบุกไปยันเสมอครับผมตราหมีแอตเลติโกมาดริดได้ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ดราม่าซ้อนดราม่ามาครึ่งแรกครึ่งหลังแม่ง เกมคนละหน้าเลยครับเพื่อนๆ เกมคนละหน้าจริงนะครับผมแล้วก็ตามสูตรเลยซิเมโอเน่มาอย่างที่ผมคาดเลยก็คือแพ็ครับแม่งรับจริงจังเลยอะแบบแมนยูจะเจาะยังไงวะครึ่งแรกคิดไม่ออกเลยครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูส่วนของ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้กันครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเราเนาะนะครับผู้รักษาประตูแน่นอนครับดาวิด เดเคอานะครับผมคู่เซนเตอร์วันนี้ใช้เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับราฟาเอลวารานครับส่วนแบ็คขวาวันนี้แปลกๆหน่อยนะวิกตอร์ลินเดเลฟไปเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายวันนี้ใช้เป็นลุคชอนะครับส่วนนะครับผมคู่หูแดนกลางนะครับหรือว่าคู่กลางรับนะครับหรือเลือกอะไรก็ได้เนาะนะครับผมเป็นปอปอกปากับเฟสแม่งโคตรรั่วนะครับแล้วนะครับผมก็ตำแหน่งเบอร์10เหมือนเดิมครับผมบรูโน่แฟร์นันเดสจอมทัพของเรา ส่วนนะครับผม3กองหน้านะครับผมมีมาคารัสฟอร์ดเล่นฝั่งซ้ายขวาเป็นปีกซ้ายปีกขวาสลับกันกับจาดอนซานโชนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับรูปเกมนะครับผมครึ่งเวลาแรกบอกได้เลยว่าเราโดนเร็วไปหน่อยจริงเราโดนเร็วไปหน่อยไม่งั้นเกมสนุกกว่านี้แน่นะครับครึ่งเวลาแรกนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากสถิติที่มันออกมานะมีโอกาสยิงแค่2ครั้งแอตเลติโกมาดริดโอ้โหยิงเกือบ10บอกเลยว่าเป็นเกมที่โคตรกดดันมากๆสำหรับแฟนผีนะเพราะว่าครึ่งเวลาแรกบอกเลยว่าตั้งแต่นาทีที่1เลยนะถึงนาทีที่ประมาณ30กว่า40นะมันเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ครองบอลก็จริงครองบอลเยอะมากๆนะครับผมแต่เราขึ้นเกมไม่ได้บอลจะมาตายที่แดนกลางก่อนผ่านครึ่งสนามตลอดเลยนะครับสังเกตดูว่าแอตเลติโกมาดริดครับพยายามจะตัดเกมตั้งแต่ตรงแดนกลางของเราเลยไม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมได้กระชากบอลหรือว่าได้พลิกบอลนะครับขึ้นไปเล่นนะครับตรงหน้าเขตขอบประตูของเขาเลยนะครับมันจึงเป็นเกมที่ยากมากครับที่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะพาบอลตรงนั้นขึ้นไปยังไงครึ่งแรกแม่งคิดไม่ออกเลยครับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดไม่ออกเลยว่าเฮ้ยเราต้องควรทำยังไงวะเราถึงจะสามารถนำบอลขึ้นไปแดนหน้าได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมคือผู้ตัดสินวันนี้แจกใบเหลืองยากมากครึ่งแรกมาแจกเอาครึ่งเวลาหลังอะ มาแจกเอาเกือบๆท้ายเกมท้ายครึ่งแรกอะครับผม ก็ซอนใช่ไหมเอดูอาร์ที่โดนใบเหลืองไป คือมันสมควรโดนตั้งแต่ที่เขาตัดคริสเตียโนโรนัลโดโดนเตะ หลังเท้าลูกนั้นแล้วอะแต่มัน ไม่แจกตั้งแต่ใบนั้นอะ โดก็โวยทุกคนโวยหมดครับคือ เขาโดนควรใบเหลืองตั้งแต่ลูกนั้นแล้ว มันเหมือนกับเกมที่แล้วที่แม็กโทมิเนสกัดแบบนี้เลยนะครับผมแม็กโทมิเนก็ควรโดนตั้งแต่ลูกแรกเหมือนกันแต่ว่า ผู้ตัดสิน ช่วงนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนผู้ตัดสินก็มันมีเกมที่โดนเข้าโดนที่อะไรนะ จังหวะที่มันไม่น่าโดนมันก็โดนอะจังหวะที่มันน่าโดนแต่มันกลับไม่โดน หลายจังหวะมากนะจ๊ะส่วนใครที่ เป็น ไบโพล่าเกมนี้สมควรเป็นมากๆครับโดยเฉพาะผมนะ เพราะว่าอะไร ครึ่งเวลาแรกแม่งเล่นไม่ดีเลยโดนตัดเกมแดนกลางขึ้นเกมไม่ได้ หลังจากนะครับผมครึ่งเวลาแรกที่เราโดนนะครับผม ทาง เจ้าเฟลิกโมงเข้าไปตั้งแต่นาทีที่7ที่8อ่ะ โอ้โห เป็นเกมของแมนยูเลยนะเรื่องของการครองบอล <laughs> ครองบอลจะครองไปไหน คือแบบครองบอลแล้วขึ้นเกมไม่ได้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะ ครองบอลแล้วขึ้นเกมไม่ได้มันเป็นเกมที่อึดอัดมากถ่ายบอลไปซ้ายถ่ายบอลไปขวาเกมแทบจะไม่มีอะไรเลยครึ่งแรก จะเจาะตรงเดนกลางโดนตัดเกม จะขึ้นฝั่งปีกครับเราโดนเขาเรียกว่าไงโดนผู้เล่นของแอตเลติโกมาดริดอ่ะกดแบ็ก2ฝั่งไว้อะสมมุติว่านี่เป็น back four ใช่ไหมคู่เซนเตอร์อยู่ตรงนี้คู่ แล้ว back four ของเรา2ตัวเนี้ย เหมือนกับโดนผู้เล่นของเขากดไว้อะไม่ให้ขึ้น โดนกดไว้ทั้งสองฝั่งเลยว่าไม่ให้ขึ้นถ้ามึงขึ้นเมื่อไหร่มึงโดนตัดบอลมึงโดนสวนตรงนี้แน่ ทั้งลุคชอครับผมทั้ง วิตตอร์ลินเดเลิฟที่เล่นฝั่งขวาวันนี้ ไม่กล้าเติม ทั้งสองคนเลย แต่ก็ดีนะครับผมเราทำเกมอึดอัดตรง ครึ่งเวลาแรกผ่านมาได้ไม่โดนลูกที่2ไม่โดนลูกที่3มันก็ถือว่าโอเคนะครับเราครองบอลจนจบครึ่งเวลาแรกได้ ส่วนครึ่งเวลาหลังครับผมรับลังนิกได้นะครับผมเปลี่ยนเกม เยอะนะเปลี่ยน เขาเรียกว่าไม่รู้ไปพูดอะไรกันในห้องแต่งตัว แต่มันทำให้ นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม มีแรงฮึดอะ ว่าเราต้องเอาประตูกลับมาให้ได้เป็นของเราก่อน หลังจากนั้นครับผมครึ่งเวลาหลังผ่านมานะเกมมันโดนถ่ายบอลจากครึ่งสนามมาให้กับแนวรุกเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะครับผมราฟ รังนิกได้ตัดสินใจเปลี่ยน3นักเตะใช่ไหม เปลี่ยนฟูลแบ็ก2ฝั่งออกเลยนะครับผมเปลี่ยนวิกตอเรียนเลิฟออกเปลี่ยนลูกชอออกนะครับผมแล้วเอาที่เป็น back four นะครับที่เติมเกมได้มันๆอย่างอเล็กเตเลสลงมานะครับผมแล้วก็มีทางวานบิซาก้าลงมานะครับผมเสริมทางฝั่งขวานะครับเกมดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะชมเลยก็คือแดนกลางตัวรับอย่างเนมันยามาติดครับเมื่อเขาลงมานะครับผมเมื่อมาติดลงมาทุกคนเห็นแฟนผีทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเมื่อเรามีกลางรับที่เป็นกลางรับธรรมชาติลงมา1คนนะครับผม การโฮบอลนะครับผมการควบคุมแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับผมเกมตรงกลางเรานิ่งขึ้นนะครับแก้ press ออกมาง่ายขึ้นการจ่ายบอลขึ้นหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อมีเนมันยามาติดลงมาปักหลักตรงนั้น เมื่อมีเนมันยามาติดมาปักหลักตรงนั้น เกมดีขึ้นมากนะครับแล้ว คนที่เขาเปลี่ยนออกก็คือทางพอพ็อกบาไม่พอใจครับ พอพ็อกบาเห็นไม่พอใจมากๆเลยก็ ธรรมดาครับผมธรรมชาตินักเตะระดับสตาร์อย่างพอพ็อกบาเขาไม่มีทางพอใจครับเขาโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ ในอารมณ์ของนักเตะคือเขาอยากจะเล่นต่อนั่นแหละ อยากจะเล่นจนจบ90แต่ว่า ก็ต้องเปลี่ยนไปตามแทคติกของผู้จัดการทีมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราตัดบอลตรงแดนกลางได้ครับผม บูโน่แฟนเดสโอ้โหลูกนี้จ่ายอย่างสวยน้ำหนักพอเหมาะพอเจาะแล้วคนที่หาพื้นที่อย่างแอนโทนีเอลังกาที่โดนเปลี่ยนตัวลงมาแทนทาง มาคาราฟอร์ดนะครับทำได้ดีมากๆนะครับแตะบอลผ่านนะครับแบ็คของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมแล้วก็เห็นประตูมันโล่งนะ <laughs> เห็นประตูมันโล่งนะครับคือจังหวะเนี้ยยันโอบลัดก็พลาดเหมือนกันนะพลาดในส่วนของการปิดมุมนะครับออกมาปิดมุมช้าไปครับผมแอนโทนีเอลังกาเจ้าหนูตัวเนี้ยตาไวครับเห็นเสาสองโล่งซัดเลย โดยที่ไม่แต่งบอลอะไรยุ่งยากนะครับก็คือเห็นมันโล่งอ่ะมันต้องซัดอ่ะใช่แล้วก็เข้าไปนาทีที่ประมาณ80 81นะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับ1-1นะครับผมในนาทีที่ประมาณ80ก็ถือว่า โอเคหลังจากนั้นนะครับผม เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนคนที่5นะครับผมก็เป็นทางเจสซี่ลินการ์ดลงมาแทนจาดอนซันโชผมว่าการเปลี่ยนตัวครั้งนี้มันเหมือนกับ เปลี่ยนตัวซื้อเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อพักนักเตะเฉยๆนะครับหลังจากนั้นเกมก็ไม่มีอะไร มากมายนะครับก็มีจังหวะที่ลินการ์ดใช่ไหมได้ยิงนะครับลูกสุดท้ายแต่ก็ พลาดไปถ้าเข้าไปนั่นจะเป็นอะไรที่สวยมากลินการ์ดมึงเปลี่ยนตัวลงมายิงเท่ๆ ก็โอเคครับถือว่าโอเคนัดนี้นะครับยันเสมอแอตเลติโกมาดริดได้1-1สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกของผม มันน่าจะเหมือนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆคนที่ อาจจะมองเกมเนี้ยว่า ถ้าเรามีกลางรับธรรมชาติ สักหนึ่งตัว ถ้าเรามีกลางรับธรรมชาติสักหนึ่งตัว ใครก็ได้นะครับผมที่เขาจะซื้อมาได้ จะเป็นนักเตะชื่อชั้นที่ ไม่ถึงทาง ใครนะที่เรามีข่าวดีแคนไรท์นะครับผม หรือใครก็ตามนะครับรูเบนเนเวสอะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นทาง อามาดูไฮดาร่านะครับหรือว่าทางกามาร่าเองก็ช่างนะครับ ถ้าเรามีกลางรับเหล่านี้สักหนึ่งคน ผมว่าเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลื่นกว่านี้ เพราะอะไร เพราะครึ่งเวลาแรกที่เราเห็นนะ นาทีที่1ถึงนาทีที่45จนถึงครึ่งหลังนาทีที่60ที่ พอป็อกบาโดนเปลี่ยนตัวออก เราไม่มีกลางรับที่เป็นกลางรับธรรมชาติเลยไม่มีตัว holding เลยครับ เราเห็นได้ชัดว่าตรงกลางมันหลวมมาก หลวมจริงสำหรับผมเห็นแล้วผมตกใจเลยว่า เฮ้ย มันจะรอดเหรอตรงกลางอะ เฟสหลุดตำแหน่งโคตรบ่อยพอพ็อกบาเสียบอลตรงกลางโคตรบ่อย แล้วไม่มีตัวซ้อนให้ แน่นอนครับ เฟสเขาเล่นเป็นเบอร์8ในทีมชาติ ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดคือเบอร์8ครับ box to box ปอป็อกบาเล่นเป็น8กึ่ง10ซะด้วยซ้ำนะครับผมเล่นเป็น กองกลางออกไปทางแนวรุกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นครับตรงกลางตรงเนี้ยตรงที่มายืนซ้อนเพื่อนตรงที่มันเป็น holding ตรงเนี้ยที่คอยถ่ายบอลซ้ายขวาตรงเนี้ย ถ้าเรามีสักหนึ่งคนนะเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะน่าดูมากกว่านี้เลย ตรงกลางมันหลวมมากครับเพื่อนๆ ใครที่เห็นด้วยนะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย เมื่อเราเปลี่ยนเนมันยามาติดลงมาเราเห็นได้ชัดว่าเราแก้ pressing ตรงกลางออกมาได้ง่ายมากๆเพราะวิสัยเขาเรียกไงวิสัยทัศน์การมองอ่ะ ของเนมันยามาติดมันอาจจะกว้างมากในตำแหน่งเนี้ย แต่เมื่อเฟสมายืนครับ แน่นอนเฟสเขาชอบเข้าบอลแรกตลอดครับอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิป เฟสจุดเด่นเขาคือความขยันการเข้าบอลครั้งแรกของทีมในแดนกลาง คือ เมื่อคู่ต่อสู้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ช่างนะครับ กำลังจะสร้างเกมรุกตรงแดนกลางเฟสจะเป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปชะลอบอล แต่เฟสไม่ใช่ตัวที่วิ่งเข้าไปสกัดบอล นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เฟสเล่นตรงนี้ทุกคนต้องยอมรับว่า คู่ต่อสู้ จะพาบอลผ่านเฟสมาได้ง่ายๆ เพราะว่าเฟสจะไม่สกัดตรงนั้นเด็ดขาดมากมาย เพราะฉะนั้นครับ ผมเห็นความสำคัญณตอนนี้เลยคือแม็กทอมิเน กับเนบัญญามาติด2คน ใครก็ได้ในตำแหน่ง holding ตรงนี้ผัดกันลงมาเล่นที ไม่ให้เฟสลงมาเล่นได้ไหม มันเห็นได้ชัดว่ามันหลวมมากครับเมื่อเฟสยืนเป็นกลางรับยืนเป็น holding ยิ่งยืนคู่กับปอบ็อกบานะหลุดกระจาย ปอบ็อกบายืนคู่กับแม็กโทมิเนยังพอโอเคครับผมแม็กโทมิเน คอยซ้อนปอบ็อกบาได้ แต่เมื่อมีแต่ถ้าเป็นเฟสมันไม่ได้เลย ด้วยวิสัยทัศน์ของเฟสด้วยมั้งว่าเขาอาจจะ เล่นตรงเนี้ยแล้วการมองพื้นที่สนามเขามัน แคบกว่าแม็กโทมิเน่ไหม อันนี้ผมน่าจะ ตำหนิตรงนี้มากๆในส่วนของ11เพื่อนตัวจริงนะครับน่าจะเป็นทางเอามาติดอะลงมายืนคุมแดนกลางไว้ก่อนอะถ้ามันไม่ดีค่อยเปลี่ยนเป็นเฟสอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาเลือกจะเอาเฟสลงมาก่อนก็ โอเคนะครับผมเกมนี้เรายันเสมอได้ยังถือว่าโอเคยังไม่โดนด่าเยอะนะครับสำหรับราล์ฟ รังนิกนะ และนี่คือความรู้สึกหลังเกมของผมทั้งหมดนะครับใครที่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่ไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ ติกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ละกันใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราให้ด้วย LSW แฟนผี ครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายถ้ามีกระแสหลังเกมอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ